หากจะถามว่าซีรีส์เรื่องอะไรดีที่สุดใน Netflix ก็คงตอบยากครับ แต่หากจะถามว่าซีรีส์ที่จบในตอนเรื่องไหนที่ดีที่สุดนะฮะ ชาญฉลาดและลุ่มลึกก็ตอบได้แบบไม่คิดเลยนะครับว่าเป็น Black Mirror นะฮะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ว่าด้วยการสำรวจผู้คนและสังคมในสมัยปัจจุบัน เป็นการแสดงถึงผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างไม่เท่าทัน ไม่ว่าจะเป็นสื่อของโซเชียลมีเดีย ระบบการสื่อสาร ระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะ หรือว่าพวก เอ ไอ อะไรพวกนั้นนะครับ โดยสะท้อนผ่านแนวคิดปฏิกิริยาของผู้คนในสังคมต่อสิ่งเหล่านั้น ตบท้ายด้วยการจิกกัดอย่างเจ็บแสบครับ แต่ละตอนนะฮะก็ถือว่ามีเอกเทศต่อกันจบในตอนครับ มีวิธีการเล่าเรื่องที่สนุกตื่นเต้นกระชับน่าติดตามนะฮะแต่ละซีซั่นนั้นมีตอนไม่มากนัก ปัจจุบันนะฮะเขาทำออกมาถึง ห้า ซีซั่นแล้วนะครับ แต่ละซีซั่นนั้นก็ไม่ได้ยาวเกินไปประมาณ สามถึงหก ตอนเท่านั้น มีคุณภาพมากๆ ลงทุนมากนะครับ โปรดักชั่นดีมาก นักแสดงนำหลายคนก็เป็นดาราดังระดับแม่เหล็กของฮอลลีวูดด้วยซ้ำเลยนะครับ ส่วนตอนที่ผมชอบมากๆนะฮะ เช่นซีซั่นที่สอง ตอนคริสต์มาสสีขาวนะครับ เล่าเรื่องราวของชายสองคนที่อยู่ในกระท่อมในค่ายทหารอันห่างไกลในช่วงวันคริสต์มาสครับ จากนั้นก็มีเรื่องย่อยที่ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวกันนะฮะ แต่พอดูจนจบแล้วนะครับ ดูถึงตอนเฉลยแล้ว ก็สามารถเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันได้อย่างมหัศจรรย์ แถมยังเป็นการหักมุมที่ถล่มทลายมากที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกภาพยนตร์ด้วยนะครับส่วนตัวนะฮะ ยกให้ตอนนี้คือตอนที่ดีที่สุดของซีรีส์เลยก็ว่าได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะฮะก็คือซีซั่นที่สาม คือตอนคำวิจารณ์ว่าด้วยเรื่องของโลกอนาคตนะฮะ เมื่อผู้คนและทุกอาชีพอยู่ได้ด้วยคำวิจารณ์และคะแนนนิยมนะครับ หากใครมีคะแนนที่สูงก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับสิทธิพิเศษมากมายครับแต่หากใครได้คะแนนนิยมที่น้อยหรือลดลงนะฮะ สิทธิพิเศษนั้นก็จะหายไปใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก ผู้คนจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นได้รับคำวิจารณ์และคะแนนความนิยมที่ดี แม้จะเป็นการสร้างภาพหรือมันไม่ถูกกับจริตโดยส่วนตัวก็ตามนะครับ แต่ตอนที่เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็คือในซีซั่นที่สี่ตอน ยู เอส เอส Callister นะฮะ ว่าด้วย ซี อี โอ บริษัทเกมคนหนึ่งครับ ที่ไม่เป็นที่เคารพยำเกรงของพนักงานเลยนะฮะ ทุกคนมองข้ามหัวเขาไปหมด เขาจึงคิดค้นเกมเสมือนจริงขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงเอาดวงจิตของพนักงานทุกคนเข้าไปอยู่ในเกมที่จำลองสถานการณ์เหมือนกับหนังเรื่อง Star Trek นะครับ โดยที่เขานั้นเป็นกัปตันยาน ทุกคนเป็นลูกเรือครับ ต้องทำตามที่เขาสั่ง และไม่มีใครออกจากเกมได้นะครับ และอีกตอนนึงนะฮะที่จะพูดข้ามไม่ได้เลยก็คือตอน Black Museum นะครับ ว่าด้วยเรื่องราวของนักเดินทางหญิงคนหนึ่งนะฮะที่ไปพบพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งบนทางหลวง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บสิ่งของหายากที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อาชญากรรม ซึ่งสิ่งของแต่ละชนิดนะฮะนั้นก็มีการบอกเล่าเรื่องราวเอาไว้ผ่านระบบการฉายภาพสามมิติที่ตอบโต้กับผู้ชมได้ครับและไม่ใช่เพียงแค่สิ่งของเท่านั้นนะฮะยังเก็บตัวของฆาตกรเอาไว้ด้วย สำหรับตอนนี้นะครับปรัชญามาจ๋าเลยนะครับ พูดถึงการสำนึกถึงการกระทำผิด ความผิดบาปนะฮะ ความแค้น และการให้อภัยนะครับ และตอนสุดท้ายนะฮะก็มีการหามุมแรงที่สุดเรื่องหนึ่งในซีรีส์เลยทีเดียวนะครับ ทุกตอนของซีรีส์นะฮะจะตั้งคำถามและสะท้อนสังคมในยุคแห่งการสื่อสาร เทคโนโลยีอันก้าวล้ำไปไกลเกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดานั้นจะจินตนาการและก้าวทันนะครับ แม้ว่าเทคโนโลยีนั้นจะมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากแค่ไหนครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านที่มันเป็นเครื่องเตือนให้รู้เอาไว้เสมอว่าไม่มีอะไรที่ดีหรือเลวเสมอไปนะครับดังนั้นนะฮะ Black Mirror จึงนับเป็นซีรีส์ของ Netflix นะฮะที่จบในตอนที่ชาญฉลาดที่สุด แยบยลและคมคายที่สุด และตั้งคำถามกับคนดูมากที่สุดใน Netflix ดูเถอะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ และทางช่องของเรานะครับให้คะแนนความชอบซีรีส์ Black Mirror เอาไว้ที่ เก้า เต็ม สิบ คะแนนครับ